สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้จะพาไปดูนะคะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและเป็นปัญหาหนักมากเนี่ยโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองกลัวที่สุดก็คือ เวลาลูกโดยสารรถรับส่งนักเรียนแล้วจะเกิดอะไรกับลูกหรือเปล่านะคะ มีต้นแบบดีๆ ที่พระนครศรีอยุธยาทำเรื่องนี้นะคะ ขับเคลื่อนรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยค่ะ วันนี้เราไปลงพื้นที่แล้วก็ดูการดำเนินการในเรื่องนี้กันค่ะ
โศกนาฏกรรมรถบัสทัศนศึกษาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้สังคมกลับมาตั้งคำถามอีกครั้งว่า ถึงเวลาหรือยังที่รถโดยสารสำหรับเด็กๆของไทย ควรมีมาตรฐานสูงระดับสากล ข้อมูลการเฝ้าระวังของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน และเครือข่ายองค์กรผู้บริโภค ปี 2565 ถึง 2566 พบรถรับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุทางถนนเฉลี่ยปีละ 30 ครั้ง เฉพาะช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2567 เกิดอุบัติเหตุสูงถึง 15 ครั้ง สาเหตุหลักๆ เกิดจากความประมาทของคนขับ และขาดการจัดการที่เป็นระบบ สอดคล้องกับข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก ณ เดือนพฤษภาคม 2566 ระบุว่า มีรถได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นรถรับส่งนักเรียนเพียง 3,342 คัน ยังมีรถจำนวนมากไม่ได้ขออนุญาตออกให้บริการ ทำให้กำกับดูแลยาก เสริมปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุ ทั้งใช้รถผิดประเภท ดัดแปลงสภาพให้รับนักเรียนได้มากขึ้น การผลักดันรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย จึงเป็นหมุดหมายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการโดยสพฐ.มีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส สภาองค์กรของผู้บริโภค ร่วมผลักดัน เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย เปิดเวทีสร้างความเข้าใจแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านความปลอดภัยระหว่างโรงเรียน โดยมีโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย เป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้เพื่อรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยพื้นที่ภาคกลาง ที่นี่มีนักเรียนใช้บริการรับส่ง 1,300 คน มีรถรับส่งนักเรียนในการดูแล 99 คัน รถทุกคันต้องมีหนังสือรับรองจากทางโรงเรียน หนังสืออนุญาตให้ใช้เป็นรถรับส่งนักเรียนจากสำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนมีฐานข้อมูลออนไลน์ให้ผู้ปกครองตรวจสอบได้ตลอดและรวดเร็ว ทั้งเส้นทางเดินรถ จุดจอดรถ ข้อมูลรถ คนขับ และสามารถร้องเรียนได้ มาตรฐานความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียนตามเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบกมีการระบุเอาไว้หลายประการนะคะ อาทิ ภายในรถต้องไม่มีส่วนที่แหลมคม ที่นั่งมีความปลอดภัย มีเครื่องมือที่จำเป็นที่ใช้ในยามฉุกเฉิน รวมถึงมีป้ายคำว่ารถนักเรียนติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถค่ะ รวมถึงต้องมีข้อปฏิบัติต่างๆ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเดินทางที่ปลอดภัยของนักเรียนค่ะ เข็มหรือค้อนเจาะกระจกรถและถังดับเพลิง เป็นอุปกรณ์ที่ต้องอยู่ประจำรถและพร้อมใช้งานเสมอ ตัวรถต้องติดไฟสัญญาณสีเหลืองอำพัน เปิดโหมดไฟกระพริบ ติดฟิล์มกรองแสงแบบโปร่งใส ต้องติดป้ายสีส้มสะท้อนแสงคำว่ารถนักเรียน ทั้งด้านหน้าและท้ายรถ ขณะที่ตัวรถต้องมีประกัน ไม่ดัดแปลง คนขับมีใบขับขี่ส่วนบุคคล หรือรถยนต์สาธารณะมามากกว่า 3 ปี ต้องจัดให้มีผู้ควบคุมนักเรียนอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ทุกที่นั่งต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะรับส่ง มีการทำงานเป็นลักษณะเครือข่ายระหว่างโรงเรียน รถที่เข้าระบบ ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่รัฐ คอยช่วยกันสอดส่องให้อยู่ในกฎระเบียบขณะรถออกปฏิบัติงาน
ของเราจะเป็นลักษณะของ ภาคีเครือข่ายนะคะ มีทั้ง สถานีตำรวจที่มีบทบาทในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็เส้นทางในการขับขี่รถ แล้วก็เส้นทางในการที่จะเป็นจุดจอดรับส่งนักเรียนนะคะที่ชัดเจน ถ้ายังไม่ผ่านหนังสือรับรองจากโรงเรียนไปนะคะทางขนส่งก็จะไม่ออกหนังสือรับรองให้เช่นกัน
โรงเรียนระดับนี้ทำได้ก็แปลว่า โรงเรียนระดับเดียวกันทั่วประเทศต้องทำได้เลยครับ นะครับโดยเอาข้อมูลจากศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ไปใช้แต่ถ้าเกิดโรงเรียนที่เล็กกว่าหรือความพร้อมที่น้อยกว่าอันนั้นเราต้องปรับประยุกต์แล้วก็ค่อยๆ สนับสนุนให้เขาทำให้ได้
สสส.ให้ความสำคัญและหนุนเสริมภารกิจลดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน ตั้งเป้าหมายให้มีศูนย์เรียนรู้เพื่อรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย และมีโรงเรียนเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้น
ในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะจนถึงกลางปีเราก็ตั้งเป้าที่จะทำให้มีศูนย์ เรียนรู้รถรับส่งนักเรียนปลอดภัยทั้งหมด 20 แห่ง แล้วก็มีโรงเรียนที่สนใจที่จะทำเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะอีก 168 โรงเรียนทั่วประเทศ ว่าอุบัติเหตุภาพรวมส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย 80% เนี่ยก็เป็นที่ผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ไม่อยากให้มีน้องๆเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์มาที่โรงเรียน แต่ในอนาคตเนี่ยโรงเรียนจะพยายามจัดการให้มีรถรับส่งนักเรียนที่ให้ครอบคลุมกับนักเรียนทุกคน แต่ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องท้าทาย เพราะว่าการจัดการเรื่องระบบรถรับส่งนักเรียนเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับตัวผู้ประกอบการด้วย แล้วก็ตัวมาตรฐานของทางขนส่ง แล้วก็โรงเรียนที่ยอมรับได้ด้วยนะคะ
สสส.มุ่งพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยและเป็นธรรม โดยพัฒนาองค์ความรู้และมาตรการครอบคลุมไปถึงผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานด้วยตัวเอง เช่นสวมหมวกกันน็อก 100% คาดเข็มขัดนิรภัย จะขยายไปสู่โรงเรียนพื้นที่อื่นๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยสูงสุดในการเดินทางให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ
ตอนนี้ที่มองกันนะคะในการแก้ปัญหาก็คือทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชนมาร่วมมือกันค่ะช่วยกันลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุค่ะเพื่อที่จะให้ชีวิตของเด็กๆปลอดภัยทุกวินาทีที่อยู่บนรถนักเรียนค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ